มาครับพี่น้อง มาเบิ่งการอยู่การกินแบบเรียบง่ายเนาะครับ ว่าหนา คนไทยเขาสิพากินครับผม นี่คืออาการเบี้ยเขาเบี้ยน้ำครับพี่น้อง
กินยาฆ่าหนูน่ะ เบื่อข้าวเบื่อน้ำน่ะ
เปลี่ยนรสชาติ
โอ้นายกินอิหยังนี่เขาเอิ้นหยังนี่
โอ้ย
โอ
อาหารฝ้รั่งตัวอาหารฝรั่งอาหารซีฟู้ด
ว่าโธ่ โอ
นั่น้ละ
กินง่ายปานนี้เนาะ
ฝรั่งเขากินแบบนี้ละ
ดีดอกโอ้ยผัวไผเด้อเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง พุ่นละทางสว่างแดนดินพุ่นละ
คนอยู่บ้านไม่มืด
กินแบบนี้ตัว
อื
ฝรั่ง
มเลี้ยงง่ายครับพี่น้อง เอาเงินไปสิมไว้เอาเงินไปเสี่ยงไว้ถอยกิน จังเสีย กินทุกคาบบ่นี่ครับ
โดนๆกินโดนๆกินเทื่อนะกินทุกคาบบ่ได้จ่อย กินทุกคาบบ่ได้เด้
แม่นบ่
อืม
ขาดหยังอีกขาดหยังอีกเดี๋ยวน้องเดี๋ยวมาให้
โอ้ขาดน้ำจิ้มไก่ตัวน้ำจิ้มไก่หวดจักหน่อยไว้ย่างไปเอา
เดี๋ยวหาน้ำจิ้มก่อนพี่น้องเอ้ย
จิ้มเลยให้มันเหมือน ชาวบ้านชาวช่องเลยนะ
หาน้ำจิ้มให้เพิ่นก่อน โอ้ยนี่ครับพี่น้องน้ำจิ้มไก่ครับ นี่เนาะน้ำจิ้มไก่ เดี๋ยวเพิ่นสิ รีวิวการอยู่การกินแบบ ต่างประเทศในเบิ่งครับ โอ้ลืมแนะนำตัวเอา ผู้บ่าวบ้านใดเนาะนี่
โอ้ยเห็นแต่หน้าแต่ตาก็พอแล้วอย่าเอาซื่อหลาย
เอาเถอะนะเอาบอก
เอาก็บอกพี่น้องไปเลยตัวว่าว่าแถวสว่างเนาะ
<laughs> เดี๋ยวสว่าง
อยู่บ้านไม่มืดนะสุอยู่สว่าง
อย่าบอกบ้านบอกช่อง
สว่างคือเว้าคือเว้าลาวจั่งซี้
โอ้ยก็เว้าจั่งซี้แหล้ว
บ่ได้เว้าญ้อเว้าอิหยังคือเขาบ่
อืมผู้เขาเว้าเขาก็เว้าอยู่
แม่นบ่
อืม
โอ้
ผู้เขาเว้าลาวเขาก็เว้า
เอาเอาเอาให้พี่น้องมึงอย่าค้ำเนี่ย โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้บาดนี่
โอ้ย มาพอรถได้บัดนี่บีบปุ๊บแล้วก็
ให้เชฟให้เชฟต้นซิมเบิ่งนำแหน่เปียงโอ้ยแต่ว่าย้านบ่อิ่มนะเอาก่อนโลด
เรียบร้อยแล้วก็มับโลดละบัดนี้
โอ้
อื้อ อื้อ
ว้า คันแม่นฝรั่งเขากัดไปครึ่งหนึ่งพุ่นเด้น่ะ
อืม ไก่เล่นเนาะกัดเทื่อหน่วยกัดหลายบ่ได้แค้น อืม ได้การนู้น
โอ้
เสียบเสียบเสียบ
อืม
ลองเด้อพี่น้องเด้อ มาประเทศอิสราเอลเฮ็ดแบบนี้กินเบิ่งเด้อ กินแต่ข้าวหลายก็บ่อยาก
อยู่ประเทศไทยกินบ่ได้แม่นบ่
อยู่ประเทศไทยนี่กินบ่ได้
แม่นบ่ โอ้ อันนี้รอบใดนี่ครับ
รอบที่สอง
รอบที่สอง
รอบแรกกินไปแล้ว
รอบแรกกินข้าวเอาพักรอบสองกินขนมปังพี่น้องโอ้โอ้โอ้เอาน้ำไหมเนี่ย
รอบสามกินหัวอาหารไก่
อืมมันก็อิ่มท้องอิ่มไส้คือเขาว่าอยู่
โอ้
ใส่ผักใส่หญ้าใส่ไส้กรอก
อืมขาดหญ้านี่ล่ะเอาบ่จิเปียวให้
อืม ใส่ย่าได้ไหมล่ะ
ใส่มะเขือลื่น
อืม น่าจะอร่อยใส่ย่านะ
อืมรสชาติเขาทายตัวนี้ เทียบเทียบ
โอ้โถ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  เบิ่งเอาเด้อ ผัวผู้ใหญ่ทางพี่น้องทางสว่างพุ่นล่ะครับ นำหาเอาเด้อครับ หลงบ้านแล้ว <laughs> กลับบ้านมาพอแล้วบอกไว้พักก็บ่ไป <laughs> โอเคครับพี่น้องมื้อนี้รีวิวส่ำนี้ครับผมการกินอยู่แบบง่ายๆเนาะ
อืม
สสไตล์ฝรั่งจักหน่อย แต่ว่าหน้าคือบ่ให้วะ
น่าไม่ให้หรอก ฝรั่งขี้นก
อืม
ออกไปทางเวียดนามแหม
มันต้องกินดู๋ๆเนี่ยกินดู๋ๆหน้าตาจั่งสิได้จั่งสิให้
แม่นบ่
โดนๆกินจั่งซี้ล่ะ
เอาเอาลาพี่น้องไงนะ เอาคำสั่งลาจักบาทดู คำสั่งลาคำใหญ่ๆจักบาทนั่นน่ะ
เบิ่งข้างในพี่น้องเบิ่งข้างใน
โอ้ โหล่ะโอ้มีฮอตฮอทดอกพี่น้อง
ใส่ฮอตดอกพร้อม
ฮอทดอกบักเขือเคี่ยแตงกวากับ ผักชีครับใบผักชี เอาคำสั่งลาเนี่ย
อืม
โอ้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 
อืมให้มันหลายพี่น้อง
โอเคครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องบ๊ายบาย